ของสุดแปลกที่ประมูลในเว็บ eBay สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกของสะสม ช่องปาหนัน Official ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวของสะสมจากทั่วโลก เว็บไซต์ eBay เป็นเว็บไซต์ขายของชื่อดังของโลก นอกจากขายของแล้ว ทางเว็บไซต์ eBay ยังมีระบบประมูลอีกด้วย ที่เปิดให้ใครต่อใครนำของขึ้นมาประมูลในเว็บ ในการประมูลสามารถนำอะไรก็ได้มาประมูล และบ่อยครั้งก็มีคนนำของแปลกๆมาประมูลด้วย อย่างเช่น เรื่องราวต่อไปนี้ โทสต์ครึ่งชิ้นของจัสติน ทิมเบอร์เลค โทสต์ของหวานที่หลายคนชื่นชอบ ใครจะไปเชื่อว่าโทสต์ที่เหลือครึ่งชิ้น มันกลับมีราคาแพงขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตา ในปี สองพัน โทสต์ครึ่งชิ้นของจัสติน ทิมเบอร์เลค ได้ถูกขายในราคา หนึ่งพันยี่สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท คอนเฟลกที่มีรูปร่างเหมือนรัฐอิลลินอยส์ มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังตักคอนเฟลกเข้าปากของเธอ เธอได้สังเกตความผิดปกติของคอนเฟลกชิ้นหนึ่งที่มันดูชิ้นใหญ่กว่าปกติ รูปร่างของคอนเฟลกเหมือนรัฐอิลลินอยส์ หนึ่งในรัฐของสหรัฐอเมริกา เธอได้ตัดสินใจเก็บคอนเฟลกชิ้นนั้นเอาไว้ และนำมาประมูลบนเว็บ eBay มันถูกขายในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บาท ถ้วยกระดาษของเจเรมี่ คอร์บิน หลังจากถ้วยกระดาษใบนี้ได้ประมูลถึง ยี่สิบสาม ครั้ง แต่ไม่มีผู้มาประมูลแต่อย่างใด และในที่สุด ครั้งนี้ก็มีคนมาประมูล และถูกขายในราคา ห้าสิบเอ็ด ปอนด์ หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาท ปากกาเลเซอร์ที่พังแล้ว ใครจะคิดว่าของที่พังไปแล้วจะมีมูลค่ากับเขาด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โปรแกรมเมอร์คนหนึ่งได้ลองนำเอาปากกาเลเซอร์ที่พังแล้วมาประมูลบนเว็บ และมันถูกขายได้ในราคา สิบสี่จุดสามแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาท อัลบั้มซีดีเพลง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อัลบั้มซีดีเพลง You and I by The Scorpion เป็นอัลบั้มซีดีอันแรกที่ขายได้ของ eBay ประเทศอังกฤษ มันทำรายได้ สองจุดแปดเก้า ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เอาล่ะ หากใครมีของแปลกๆ ก็ลองนำมาประมูลได้นะ เผื่อว่าของที่ดูธรรมดา มันอาจจะมีราคาสูงก็เป็นได้ เรื่องราวของมีค่า ของสะสมจากทั่วโลก ยังไม่จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสด โทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนัน แปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่